พลังสูงสุดของไซตามะตุ้มสุดจัดยิ่งใหญ่ตะการตาอย่างแน่นอนบิ๊กบึ้มบักแตงโมเหลือเกินพลังของไซตามะนะครับไม่ใช่อย่างอื่นก่อนที่จะไปพูดคุยกันถึงประเด็นและปริศนาพลังของไซตามะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับประเด็นการพูดคุยกับที่ TAR Sport เรื่องราวเกี่ยวกับพลังของไซตามะที่พวกเรานั้นต่างจินตนาการถึงพลังของไซตามะมาอย่างต่อเนื่องแต่พวกเราก็ไม่รู้เลยครับว่าพลังและขีดจำกัดของไซตามะนั้นสิ้นสุดที่ตรงไหนพลังแข็งแกร่งเหนือคำบรรยายจริงๆไม่มีมนุษย์ประหลาดตัวไหนเลยครับที่ทำอันตรายต่อไซตามะได้กลับกันด้วยซ้ำเป็นไซตามะเสียเองที่เวลาเจอกับมนุษย์ประหลาดพวกเราจะตามเชียร์มนุษย์ประหลาดให้รอดพ้นจากฝีมือและน้ำมือของไซตามะนี่มันเป็นการ์ตูนที่กลับตาลปัตรเล็กน้อยนะครับที่พวกเราจะเอาใจช่วยมนุษย์ประหลาดมากกว่าพระเอกเพราะพระเอกนั้นมันแข็งแกร่งสุดจัดเหนือคำบรรยายและแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนอยู่แล้วครับตอนที่ผมดูวันพันแมนใหม่ๆเนี่ยเห็นมนุษย์ประหลาดแข็งแกร่งมากๆผมก็ตามลุ้นตามเชียร์ไซตามะด้วยนะเอาใจช่วยไซตามะให้ปราบมนุษย์ประหลาดเหล่านั้นให้ได้แต่เอาเข้าจริงไซตามะตุ้มหมัดเดียวจอดตุ้มหมัดเดียวจอดตุ้มตุ้มตุ้มจอดหมัดเดียวทุกรอบไปคราวนี้ผมก็เปลี่ยนมาเชียร์มนุษย์ประหลาดแทนครับเอาใจช่วยมนุษย์ประหลาดให้รอดจากเนื้อมือของไซตามะแทน ประมาณนั้นล่ะและคราวนี้ผมก็เข้าใจครับว่าคนที่แข็งแกร่งเหลือเกินนั่นคือไซตามะและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นก็คงสงสัยเช่นเดียวกันว่าความแข็งแกร่งของไซตามะนั้นมีขีดจำกัดหรือไม่สิ้นสุดที่ตรงไหนและแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรตรงนี้เพื่อนๆก็จะรู้คำตอบบางเรื่องแล้วนะครับนั่นก็คือการได้พลังมาของไซตามะมันมาจากตรงไหนไซตามะได้พลังมาจากการฝึกร่างกายจากการออกกำลังกายขั้นพื้นฐานเท่านั้นนะครับแต่ไซตามะก็แข็งแกร่งแบบสุดจัดเลยตรงนี้ก็แทบจะเหลือเชื่อเลยนะแต่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันก็มีอะไรที่น่าเหลือเชื่อหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะพลังของไซตามะนี่แหละแข็งแกร่งเกินขีดจำกัดจริงๆคราวนี้มาพูดถึงความสามารถของไซตามะครับพวกเราเริ่มจะเห็นความสามารถของไซตามะทีละอย่างสองอย่างแต่ว่าเอาเข้าจริงเมื่อเห็นความสามารถทุกด้านของไซตามะแล้วพวกเราก็อึ้งเหมือนกันนะครับว่ามันขีดจำกัดทุกอย่างเลยเรียกได้เลยว่าไซตามะเป็นพื้นฐานเพดานขั้นสูงสุดของแต่ละด้านเลยทีเดียวครับในเรื่องของวันพันแมนไม่ว่าจะเป็นพละกำลังหมัดเดียวจอดไม่ว่าจะเป็นความทนทานไม่ว่าจะเป็นความเร็วแล้วก็ด้านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับความทนทานต่อพลังจิตไซตามะก็มีแบบเต็มร้อยเลยนะความทนทานด้านอื่นไม่ต้องพูดถึงครับไซตามะไม่เคยเลือดตกยางออกเวลาต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดตัวไหนเลยไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนแม้แต่แมกมาไซตามะก็ยังไปแช่น้ำร้อนออนเซ็นมาแล้วนะก็เรียกได้เลยว่าถึงขีดจำกัดทุกด้านเลยทีเดียวครับด้วยความแข็งแกร่งขนาดนี้เพื่อนๆเลยเรียกไซตามะว่าตัวบั๊กไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามไม่สามารถทำอันตรายไซตามะได้เลยเลือดตกยางออกสักนิดนิดหน่อยสักนิดหนึ่งก็ยังไม่มีเลยนะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังของแฟนคลับหลายๆคนนะครับอยากเห็นไซตามะเลือดตกยางออกหรือโดนอัดสะบักสะบอมสักครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรานี่แหละน่าจะไม่ได้เห็นแล้วพวกเราก็เลยมีข้อถกเถียงกันครับว่าขีดจำกัดหรือความสามารถของไซตามะ อ่ะเอาเป็นว่าในการ์ตูนเรื่องนี้ไม่มีใครต่อสู้กับไซตามะได้อยู่แล้ว เพื่อนๆหลายๆคนก็เลยชอบยกตัวอย่างว่าไซตามะนั้นมีพลังเพียงแค่นี้ไม่สามารถจัดการหรือต่อสู้กับตัวละครบางตัวละครในการ์ตูนเรื่องอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นโกคูนี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับโกคูมาตั้งแต่เล็กนะสำหรับเด็กวัยรุ่นยุค 90 อย่างผมเนี่ยนะครับการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบสุดยอดของผมเลยนะผมก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าพระเอกในดวงใจอันดับหนึ่งของผมเนี่ยก็ต้องยกให้โกคูนะครับแต่ในปัจจุบันผมก็เทใจให้ไซตามะแล้วล่ะเอาเป็นว่าผมกำลังจะพูดว่าตรงนี้ก็วัดกันไม่ได้แบบเต็มรูปแบบนะแต่ถ้าหากจะให้ผมพูดจริงๆก็ไซตามะไปอยู่ในโลกของโกคูไซตามะก็แพ้ครับส่วนโกคูมาอยู่ในโลกของไซตามะโกคูก็ไม่รอดเหมือนกันครับแต่ละตัวละครมันจะมีความบั๊กหรือความสามารถขั้นสูงสุดในการ์ตูนของตัวเองยกตัวอย่างเช่นโกคูเนี่ยจะแพ้บ่อยๆก็จริงนะครับแต่ก็จะสามารถกลับมาเอาชนะได้หรือจะสามารถอัพพลังของตัวเองไปใกล้เคียงกับศัตรูได้จนในที่สุดนั้นโกคูก็จะสามารถเอาชนะได้ด้วยพลังจิตใจแล้วก็พลังกายของโกคูนั่นเองครับที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆส่วนทางด้านไซตามะมันเป็นตัวบั๊กอยู่แล้วครับถ้าหากโกคูหลงเข้ามาในโลกของวันพันแมนแน่นอนว่าพลังของไซตามะมันจะสุดจัดเหนือโกคูไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมยังไม่ฟันธงแล้วก็ไม่พูดถึงอีกแล้วนะส่วนในประเด็นของความชอบอยากจะให้ตัวละครของตัวเองนั้นแข็งแกร่งที่สุดเก่งที่สุดตัวละครที่ตัวเองเชียร์นั้นเก่งมากกว่าตรงนี้ก็เข้าใจนะครับตรงนี้ก็สามารถเถียงกันได้แบบหอมปากหอมคอนะแต่ถ้าจะให้ตัดสินเลยตรงนี้ก็อยู่ที่ปลายปากกาของอาจารย์ผู้วาดนั่นเองครับตรงนี้พวกเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วนะว่าจะไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยแม้แต่นิดเดียวเอาเป็นว่าเถียงกันสนุกสนุกขำๆเท่านั้นนะครับใครชนะผมก็ดีใจด้วยคราวนี้พวกเรากลับมาพูดถึงความแข็งแกร่งของไซตามะกันบ้างนะครับความแข็งแกร่งของไซตามะพวกเรารู้กันอยู่แล้วรู้กันดีเลยว่าในโลกไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับไซตามะได้เลยแม้แต่ใกล้เคียงก็ยังไม่มีมนุษย์ต่างดาวที่โผล่มาก็ไม่สามารถเอาชนะไซตามะได้ใกล้เคียงก็ยังไม่มีพวกเราก็เลยสงสัยกันมากเลยครับว่าความสามารถของไซตามะนั้นถึงขั้นไหนกันแล้วในตอนที่ไซตามะปะทะกาโร่พวกเราก็จะได้เห็นพลังของไซตามะที่อัพขึ้นไปเรื่อยๆพวกเราก็จะได้เห็นว่าไซตามะนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนช่วงแรกจะเป็นการต่อสู้ระหว่างไซตามะกับมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งสุดๆในโลกพวกเราก็จะรู้เลยว่าไซตามะแข็งแกร่งที่สุดในโลกและหลังจากกาโร่แข็งแกร่งไประดับจักรวาลไซตามะก็แข็งแกร่งระดับจักรวาลอาจารย์ยังโชว์ให้พวกเราได้เห็นอีกว่าไซตามะนั้นแข็งแกร่งเหนือกฎวิทยาศาสตร์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามไซตามะสามารถข้ามผ่านไปได้หมดเลยแม้แต่เรื่องการหายใจนอกโลกตรงนี้ไซตามะก็ยังกลายเป็นตัวบั๊กนะครับการกระโดดไปมาท่ามกลางอวกาศการพูดคุยเป็นตัวบั๊กทั้งหมดเลยครับแม่นี่มันแข็งแกร่งขนาดนี้เป็นพระเจ้าของวันพันแมนไปเถอะพระเจ้าสูงสุดนะครับคราวนี้มีหนำซ้ำคู่ต่อสู้ของไซตามะที่เป็นกาโร่ร่างพระเจ้าหรือกาโร่ร่างคอสมิกก็ยังสามารถก๊อปปี้พลังของไซตามะได้ด้วยก๊อปปี้ท่าทางกระบวนท่าแม้แต่พลังความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับไซตามะได้เลยแต่เมื่อกาโร่ก๊อปปี้แล้วกาโร่ก็รู้ได้ทันทีว่าเมื่อตัวของกาโร่เองมีพลังเทียบเท่ากับไซตามะเมื่อสักครู่ตัวของไซตามะจะแข็งแกร่งก้าวกระโดดขึ้นไปอีกเมื่อกาโร่อัพพลังขึ้นไปแข็งแกร่งเท่ากับไซตามะเมื่อกี้ตัวของไซตามะก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเมื่อกาโร่แข็งแกร่งตามไปด้วยไซตามะก็จะแข็งแกร่งก้าวกระโดดไปอีกโอ้ ท้อใจแทนกาโร่ครับนี่ขนาดก๊อปปี้พลังแล้วยังเทียบไซตามะไม่ได้เลยมันแข็งแกร่งไม่มีขีดจำกัดจริงๆและในตอนล่าสุดพวกเราก็เห็นพลังขั้นสูงสุดของไซตามะแล้วนะแต่มันเป็นขั้นสูงสุดนะตอนนี้นะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าพลังขั้นสูงสุดจริงๆของไซตามะมีขีดจำกัดอยู่ที่ระดับใดตรงนี้ผมขอข้ามผ่านระดับโลกไปเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่าอยู่ในระดับกาแล็กซี่ระดับจักรวาลระดับพหุจักรวาลพหุจักรวาลต้องขออธิบายหน่อยนะครับขออธิบายการ์ตูนอีกเรื่องนะนั่นก็คือดราก้อนบอลดราก้อนบอลจะมีเรื่องของพหุจักรวาลนะครับเรื่องของดราก้อนบอลมันจะมีหลายจักรวาลมาต่อสู้กันใช่ไหมตรงนี้ผมหมายถึงว่ารวมถึงจักรวาลอื่นด้วยตัวของไซตามะจะแข็งแกร่งเหนือจักรวาลอื่นไปด้วยตรงนี้เป็นพหุจักรวาลนะครับอย่างต่อมานั่นก็คือแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะแม้แต่ตัวของพระเจ้าในแต่ละจักรวาลก็ไม่สามารถต้านทานพลังของไซตามะได้เลยเรียกได้เลยว่าไซตามะแข็งแกร่งเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงฮะและระดับขั้นสูงสุดตรงนี้ไม่นับก็ได้นะครับนั่นคือระดับพ่อทุกสถาบันแข็งแกร่งเหนือการ์ตูนทุกเรื่องแข็งแกร่งกว่าตัวละครในการ์ตูนทุกเรื่องเลยทีเดียวครับแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรตรงนี้ไม่นับนะส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นว่าไซตามะแข็งแกร่งระดับใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันอาจจะคอมเมนต์สั้นๆว่าระดับใดหรืออาจจะอธิบายเพิ่มเติมมาตรงนี้ผมรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะครับอย่าลืมพูดคุยกันด้วยล่ะส่วนในคลิปนี้พวกเราก็พูดกันพอหอมปากหอมคอนะกับพลังขั้นสูงสุดของไซตามะส่วนในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ